สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิมวันนี้ลุงมีปลาทอดกระเทียมพริกสด เมนูง่ายๆกับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดีอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามลุงมา ก็มีกระเทียมโขลกหยาบๆพริกขี้หนูสวน แป้งทอดกรอบ พริกไทยป่นผงปรุงรส เกลือน้ำตาลทรายซอสปรุงรส น้ำมันพืช และก็ปลา พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ก่อนอื่นเราต้องเอาปลามาปรุงรสก่อน ใส่ปลาลงไป ซอสปรุงรสใส่ไป ผงปรุงรสใส่ไป พริกไทยป่นใส่ไป เกลือนิดหน่อยใส่ไป แป้งทอดกรอบใส่ไป น้ำตาลทรายใส่ไป ผงชูรสนิดหน่อย ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าลุงชอบเลยต้องใส่ เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน ขยำขยำให้มันเข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเราก็หมักทิ้งไว้สักสิบนาที เอาละ น้ำมันพืชใส่ไป หลังจากเราหมักปลาได้ที่แล้วเราก็เอามาทอดเลย หลังจากเราทอดปลาเหลืองได้ที่ตรงตามความต้องการแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลย หลังจากเราเจียวกระเทียมเหลืองแล้ว เราก็ใส่พริกสดลงไป เอาละปิดแก๊สได้ เสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างครับปลาทอดกระเทียมพริกสดเมนูง่ายๆสไตล์ลุงขาวหากชอบก็ไปลองทำดูทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับทำใหม่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุงสำหรับวันนี้ลุงก็บ๊ายบาย